ยูฮู อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ มาพบกับผมนะครับดิวจากช่อง Dew freestyle นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา แนะนำสินค้านะครับในร้านของผมนะครับธนกฤษการค้านะฮะเราจะพูดในภาษา MC นะครับ การแนะนำของผมก็คือภาษา MC นั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยยังไม่มีใครรู้นะครับ ว่าผมได้เคยทำงานด้านนี้มาก่อนนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะมาพูดนะครับ แนะนำสไตล์ภาษา MC แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับ โอ้ละนอดวงเดือนอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับลืมไปเลยนะฮะมาพบกับผมนะครับดิวนะครับจากช่อง Dew freestyle นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกๆคนนะครับ มาดูขนมแล้วก็ของเครื่องใช้ในร้านของธนกิจนะครับ ผมในร้านของพี่ดิวนั่นเองนะฮะชื่อร้านว่าธนกิจการค้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมทั่วๆเลยนะครับ ร้านเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มจากจุดแรกของเรากันดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เรามีขนมต่างๆ ใด ๆ มากมายให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แล้วก็บริเวณฝั่งนู้นนะครับคือของเครื่องใช้นั่นเองนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมาบอกกับทุกท่านก่อนนะครับ ว่าทางร้านเนี่ยเห็นเจ้าของเนี่ยเขาบอกมาว่าถ้าท่านใดนะครับ มาเข้าร้านธนกิจการค้าเนี่ยถ้าซื้อของครบ 200 บาทนะครับ ทางร้านเรามีของสมนาคุณด้วยนะครับผม นะครับ ของสมนาคุณนะครับ ผมว่าเป็นแก้วแน่นอน ไม่แก้วก็พวกแบบชามข้าวอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปหลังไมค์ดีกว่านะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปติดต่อสอบถามเจ้าของร้านได้นะครับ ที่เบอร์นี้นะฮะ ตุ๊ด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 โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปชมฝั่งนู้นดีกว่าครับนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การรับชมข้าวของเครื่องใช้แบบจริงจังนะครับธนกิจการค้านะครับ การมองไปอีก 10 ปีข้างหน้าเลยนะฮะเราพร้อมจะเติบโตไปด้วยกัน โดยวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากชาวบ้านนะครับ ให้รีวิวสินค้า ให้เราก็ต้องจัดสักดอกสิครับ เอ้ยไม่ใช่นะครับ จัดสักทีนะครับและร้านนี้นะครับ เห็นเขาบอกว่ามีการจัดแคมเปญพิเศษนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าคืออะไรนะครับ และร้านนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นเขาบอกว่าจะมีการจัดแคมเปญสุดพิเศษนะครับ สุดยิ่งใหญ่อลังการเลยนะฮะนั่นก็คือ เบียร์วุ้นนั่นเองนะครับเบียร์วุ้นนะครับทุกๆคนนะครับสามารถมารวมตัวที่ร้านธนกิจการค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเพราะเขามีการจัดแคมเปญสุดยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็4ท่านแรกนะครับ ใครที่เข้ามาร้านธนกิจการค้านะครับ ก็สามารถที่จะฉลองนะครับ แล้วก็ปาร์ตี้กันได้ในบริเวณแห่งนี้นะครับผม โอเคนะครับ มาคุยกันมามากแล้วนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ดูสินค้ากันวันนี้นะครับเราจะมาให้ทุกท่านนะครับได้ดูสินค้าของธนกิจการค้านะครับผมนี่ก็คือ ของเครื่องใช้นะครับไม่ใช่นะครับอันนี้คือของกินนะครับของเครื่องใช้อยู่ด้านบนนั่นเองนะฮะนี่ก็คือพวกสำลีนะครับแล้วก็พวกขนมป๊อกเก้นะครับแล้วก็พวกกาโฟนะครับแล้วก็พวก เบนตะนะครับแล้วก็ทวิกกี้นะครับผมแล้วก็พวกขนมด้านล่างนะครับโปตู้นะครับแล้วก็ปาเต้นะครับผมแล้วก็โรลเลอร์โคสตานะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆมากมายนะครับหาซื้อได้นะครับตาม 7-Eleven แล้วก็ร้านขายของชำทั่วๆไปนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือร้านธรรมดานะครับร้านที่อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับได้เข้ามาใช้บริการณจุดนี้นะครับเราจะให้ทุกๆท่านนะครับไม่ได้ให้กลับบ้านฟรีๆนะครับในเมื่อทุกท่านนะครับได้ควักเงินนะครับจ่ายแล้วนะครับในราคา200 บาทนะครับเราจะมีของแถมนะครับเดี๋ยวค่อยไปคุยหลังไมค์ดีกว่าว่าของแถมคืออะไรนะครับผม ช่วงและในวันนี้นะครับเรามาเข้าสู่ช่วงการประมูลสินค้ากันนะครับในวันนี้นะครับเรามีสินค้ามากมายที่จะมาประมูลให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับการประมูลในครั้งนี้นะครับเราจะมาเริ่มด้วยกันที่สินค้าตัวแรกเลยนะครับนี่ก็คือขนมมารามาฮูนะครับหรือเรียกอย่างหนึ่งว่ามารามาฮีนะครับสินค้าตัวนี้นะครับสามารถเอาไปทานได้แล้วก็เอาไปปาเล่นก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะฮะโอเคนะครับวันนี้นะครับเราจะขอการประมูลนะครับอยู่ที่ราคานะครับ100 บาทเท่านั้นนะครับห่อนึงนะครับ100 บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมใครราคา100 บาทเท่านั้นนะครับไหนใครมีให้มากกว่า100 บาทครับมีไหมครับ คุณพี่200นะครับ มีใครให้มากกว่า200ไหมครับ ท่านผู้หญิงคนนู้นนะครับคุณท่านผู้หญิงคนนู้นให้450นะครับมีใครให้มากกว่าคุณผู้หญิงท่านนู้นไหมครับ450คุณน้องสาวเท่าไหร่นะครับ800นะครับ800นะครับเรานะครับจะจบขนมห่อนี้นะครับที่800ดีไหมหรือมีใครจะให้มากกว่านี้ครับมีไหมครับ โอ๊ตพระเจ้าอีผู้หญิงคนนั้นให้1 ล้านบาทนะครับขอโทษนะครับ1 ล้านบาทห่อนี้มีมูลค่า1 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมปรบมือโอ้โหสุดยอดนะครับ1 ล้านบาทนะครับ กล้าเนาะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ1 ล้านบาทนะครับห่อนี้นะครับเอาไปนะครับทำบุญ นะครับเอาไปใช้ประโยชน์ดีกว่าไหม เรามาเจอแขกผู้มีเกียรตินะครับท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าน้องภูใช่ไหมครับ น้องภูมาซื้ออะไรครับ น้องภูยังพูดไม่ได้นะครับตอนนี้นะฮะกำลังช็อกอยู่นะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะคือสินค้าต่างๆนะครับมากมายนะครับหลังจากที่มีลูกค้าประมูลไป1 ล้านบาทแล้วนะครับ <laughs> เราก็มาดูสินค้ากันต่อนะฮะ ก็จะมีคร่าวๆแบบนี้นะครับ นี่เลยนะฮะสินค้าของเรานะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ น้ำดื่มนะครับ เครื่องดื่มต่างๆมากมายนะครับ โอเคนะครับ ท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็ได้สาระแนไอสาระความรู้นะครับ <laughs> ไปไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้นะครับผม Dew ธนกิจนะครับจากช่อง Dew freestyle ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ ส่งกำลังใจดีๆมาให้ผมในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
All stop.